คุณต้องเล่นมุก Lillia ให้ผมฟังแล้วลิ Lillia ก็ไปได้แค่ลิเดีย
ลิลิเลียนี่ที่มันเป็นกวางวะพี่
อันนั้นเลนเดีย
ไอ้จะกึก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 
ห้ามปะปะ นี่ได้แล้วหนึ่งคลิป
ไงเป็นไง
เลือกตัวกัน
ไงตัดตัดลงไปด้วยนะอันเนี้ยแบบตัดลงเลยคือแบบมุกเวลาเวถามมาฝากตัดเลยนะมุก Lillia หน่อยพี่เว้นกูเล่นแล้ว ขอกูทุกวันไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ชาติมีตัวใหม่เฮียอะไรมาพี่เว้นขอมุกเอฟิลิออนหน่อยให้พ่อมึงคิดได้ ก็ขอโทษ
ฝึก Lillia ใน
ตบมือผม
Summoner Rift
จริงคือพี่อยู่บนใช่ป่ะพี่ไปแก๊งบนใช่ป่ะแล้วแบบพี่ยังไม่ได้อันติใช่ป่ะพี่เห็นล่างบวกกันไว้
มึงเห็นระยะหวังมึงเห็นระยะหวังผลแม่งมั้ยนะ Lillia ไม่โดนห่าเลยเลย
พี่ต้อง skill มาเลนล่างไว้แล้วพี่ก็หลับให้พวกผมสองร้อย ไอ คิว เพย์
เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาซิทฮักซิทฮักน่าจะฟาร์มไวกว่านี้และน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ลูเดนแม่งเฉยๆว่ะดีแค่ cooldown คือถ้า skill E ติดลูเดนแล้วแม่งเด้งไปโดนเพื่อนแล้วเพื่อนติด passive นี่แม่งจะโกงมากเลยเว้นเว้น
ฮะ
Lillia ที่อยู่แอฟริกา
อันนั้นคองโก
<laughs> ลิเบียไอควายลิเบีย
ไปนู่นเลย
อ๋อนี่เหี้ย
คองโกอะไรอ่ะ
ไปไกลไปหน่อย
เฮ้ยเขาโชว์กันแล้วว่ะดูผมนะพี่ Lillia ที่เป็นร้านขายของแต่งบ้านอันนั้นอีเกียนี่กูได้แล้ว
เจอเพื่อนผมอีกแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ทุกคนชื่อปื้มปื้ม
ทำไมเพื่อนมีหลายคนแต่ชื่อเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่เพื่อนผมทุกคนล้วนชื่อปื้ม
มันตลกดีว่ะทุกคนอะชื่อปื้ม <laughs> ดูต่อกันดีอะ
ไม่น่าชื่อ
ปื้มแบบกูอีกแล้ว ก็มึงเล่นบ่อยเองอ่ะ
ปอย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 
นี่ไง ด้วยเฮ้ยเขาพิมพ์มา
ปอย
พี่พี่
บอกพี่เขาพิมพ์บอกว่ารักเว้นนะ
เป็นผู้ชาย
เอ้ยจุ๊บจุ๊บด้วย
ฮ่า
มันเป็นเพื่อนที่โรงเรียนผมมันคือใครกันบ้างผมยังไม่รู้จักเลยสัตว์กูรู้จักแค่คนเดียวแล้วแม่งก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วในเกมผมก็เลยไม่รู้ว่าใครแม่งเป็นใครโอ้
อย่าง อย่างนี้ป่ะ
เมื่อกี้เสียงใครฆ่ากบไอ้เวนมันกระโดดชกตะแลมกบหรอ
เหี้ยปืนไก่
นี่คือแบบกบกบเคยเห็นแบบกบเป็นฝูงที่แบบเป็นกบที่แบบเหมือนแบบเขาเลี้ยงรังกบเลยนะ แล้วแบบกระโดดแบบชกตะแลมแบบล็อกอะไรเงี้ย ขอบคุณคุณ
วันพัน แมน
X X Cosmo สำหรับซับเทียหนึ่งนะครับผมครับ
เปลี่ยนชื่อคลิปไหมพี่เป็นโชคแสลมก็
ชกตะแลมกบเหรอ
วันพันแมน
ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยนี่เสียงเหี้ยนี่แหละพี่ที่ผมเถียงกับมันอยู่ว่าไอ้เหี้ยปื้มเหมือนเลย
ขำอะไรวะ อ๋อเสียงแจ้งเตือนอ่ะนะ
เออไอ้เหี้ย
เอาสรุปเมื่อกี้เสียงแจ้งเตือนอ่ะ
คือแม่งเที่ยงคืนแล้วไงแม่งบอกให้ผมนอนแม่ง
ใช่
กบโดนอาเกโอ
โคตรสุดเลยอะ
เขาบอกฝนตกเหรอกบร้องดังจัง
แล้วมึงมาแจ้งเตือนนี้อะไรวันนี้อ๋อพรุ่งนี้วันเสาร์คงจะตื่นภาพตื่นภาพไปซักนอน
ก็ถามว่าถามจริงใครเขาใช้เสียงเตือนแบบนี้
ไอ้บอยเราสองก่อน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าแบบยังถ้าเมื่อกี้เปิดเฟซโดนกูยัดหน้าแน่
ไปละลูกบอลหันษา
เดิน โดนคลิป
โดนมินเนี่ยนแดก
โป๊ะ
เว้นพี่ไปแก๊งเว้นพี่แก๊งแล้วเข้าเด็ก
ฮ่า
ที่กำแพง
ติดคือ
อะไร
อุ้ยถ้าเมื่อกี้ยังยิงยิงทันยิงทันก่อนที่จะแฟด
ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
นี่ skill E พี่ไหลโดน
ทุยถ้าดักกันนี้อีกหน่อยนี่ได้อะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้ไม่เว้นเว้นกดอย่างนั้นมันจะออกจุดแรก
เฮ้ย
กดไป
ไม่โดนเลยสักอย่างเลย
อะไรวะ
อุ้ยเชี่ยเลนกลางเวลห่างเวล
พี่แก๊งไปแล้วพี่แก๊งไปแล้วอ้าวติดกำแพงไอ้เชี่ย
<laughs>
พี่แก๊งอีกทีหนึ่งแล้วพี่ไทยฮาร์ด อุ้ย
เอ๊ะมันมี
พี่เห็นปะ
เอ้ยเมื่อกี้มันมีจุดที่บอกด้วยว่าโดนสุด
มีในแมปไง minimap มันบอกมาแล้ว
<laughs> พี่เล่นเป็นลีซินเลยอีเราได้จำด้วย
มาแล้วไปแล้ว
ก็ว่าเฮียไปเร็วยังวะ นี่แน่
อ้าวแล้วยืนทำอะไรหลุดอะ วัด นี่ฟาดหน้าไปดิ <laughs> ยืนทำอะไรวะ
โดนอีกไนตาย
ตาย
ไม่คือพี่ต้องดูจำรูปเอ้ย
control ตรงนี้
เห็นแล้ว เฮ้ยกำลังไป
หู
เอาพี่
บุ๊บ
<laughs> skill ไม่โดนพี่ทำไม
เอ้า
skill โดนผม
หายนะ
โดนหรอวะ
วิ่งเร็วชิบหาย
ไม่หรอกพี่ skill โดนมันอะ
หายนะข้างหลังโดนล้อมอ่ะ
อ๋อโดนหลับ
ตายแล้วอ่ะพี่ต้องเอาให้ได้ตอนนั้น
อ่าได้เว้ย
เกตโดนด้วย
อุ้ยแม่นจัด
<laughs>
<laughs>
ถ้ากินโดนรถแล้วตายนี่คือแม่นจัด
เอฟซีเลยเมื่อกี้ คือกูด่าด่าเลยอะเมื่อกี้
โอ้โหแฟดแทงว่ะ เฮ้ยไม่เดินงั้นนะ
พี่พี่เฮ้ยโอเค
โอ้โห
เชื่อผมว่าถ้าปลุกยังไงก็ต้องปลุกด้วย ดับเบิลยู อ่ะดูแรงดูหน่วยเยอะเลย
ใช่ แรงสุดแต่ W วงแม่งแบบเล็กแบบปิ๊ดหนึ่งอะ
เออคุ้ม
อุ้ย ซี เอส ผมแบบ
แต่ถ้ามันหลับคือมันสบายนะว่ายังไงก็ต้องยังไงก็โดนหลับแล้วระยะมันแค่
วงแม่งคือตรงกลางที่แรงที่สุดแล้วเล็กแบบเล็กปิ๊ดหนึ่ง
สะบัดมืออะ โอเค
สามสิบเวลติเนี่ยเทโม
ขึ้นแล้วนะ
อ้าว
ตายละ
อันนี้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 ไม่อันนี้ไม่ใช่ที่กูด้วยเพราะผมเดินว่าแบบล่อ skill แล้วก็ถอย
เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ
ขึ้นแล้ว จะไกลไกลยังไง
อีไง
บับ
ได้ ได้ตัวนั้นน่ะต้องได้
ต่อ
โอเค
ไม่มีหลับนะ
ตัวนั้นตัวนี้ไม่เอาก็ได้พี่ไม่เอาก็ได้พี่เดี๋ยวพี่ตาย
โอ้ยได้แล้วมันสไลด์เข้ามา
ตั้งแต่แรกเข้าเฉยเลย
ระวังนะพี่อย่าอยู่ที่ม่วงอยู่นะปลา
อืม แช่
แปดร้อยแปดร้อยสาม
อืมสวยจัด อุ้ยไม่ทัน
พิจิลิตี้ให้แล้วนะพี่
หลับแล้วหลับจินแล้วหลับจินแล้ว
มันจะไกลไป
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ โอ้โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
แถบเยอะจัด
มี จะเข้ามาหลับเหรอ
บังให้หน่อย
หืมโอ้ย
พี่ไม่ต้องบัง
ไม่พี่ถึกอยู่นะ
ต้องถอยวะถอยวะ อะไรวะเนี่ย
มีแต่แท็บเต็มเลย
นักวางแถบมืออาชีพ
พี่ก็เห็ดระวังด้วย
หลับแม่ง หลับแม่ง แตกไปเวน อืม อืมมาเด
อ่ะ อ้าว
เจอมันตายมัน
มาเด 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 เอาว่ะ Lillia แทงว่ะแคทบอย ของจริงจัด อุ้ย กันโคตรสุด
โห โอ้โห สวยเกิน
หนีไปหาฟิโอล่าก่อน
เดือดแทง
ไม่น่าเดินตามไซรัสเข้าไปเลยสัตว์เมื่อกี้
โอ้
เออ
ได้แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยดูดวิญญาณ ฟาด ของจริงของจริง
จะล้านด้วยนะ จะล้านด้วยนะ
เอาบาล่าเอาบาล่าเอาบาล่า
ถอย
พี่
เอาบาล่า
โดนหลับแล้วเนี่ย
เอา
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
นี่ไงฟิโอล่ามาแล้ว อ้าวเข้าไปเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยืนนิ่งแล้วนะเมื่อกี้คือผมกด เอส แล้วคือหยุด ผมผมไม่ผิดด้วยนะ เยอะชิบหาย
ฟิโอล่าปิดหลังฟิโอล่าปิดหลัง
ดูแล้วดูแล้วเห็นอยู่
ฟาด จินโนแฟตนะนะ
อุ้ยไม่โดนจินด้วยเมื่อกี้
ไปนี้ก็ได้
อยากจำชื่อถูกก่อน
เฮ้ยมันเข้ามาติด
เฮ้ยนี่ไงมันแล้ว
Lillia มาแล้ว มันหลับได้มันเนี่ยหลับไงต้องรอให้พี่ใช้อันนี้ปะ
ไม่ไม่ถามมัน ไม่ไม่ต้องติ๊กถามมันคือเออถ้าถ้ามีตัวพี่อ่ะได้
เออแต่ถ้ามันไม่มีอ่ะมันจะเป็นยังไง
เนี่ยมันบอกใช้ได้
เฮ้ยใช้ได้ว่ะพี่มันใช้ไปแล้ว
ใช้ไงอ่ะ
มันก็กดมันก็ skill โดนทีหนึ่งแล้วก็ติได้เลย
หลับ Lillia
เออ
บับ
โหหลับหมดอะพี่
โอ้โหดูพี่หลับเมื่อกี้โอ้ ดับเบิลยู เมื่อกี้แม่ง
อืม
หมายถึงว่าไซรัสใช้ skill โดนแล้วก็คือหลับได้เลย
เออเออ
อย่างวะ ก็ยังดีไม่ไม่ติดไม่ติดผง passive ที่แบบลดเลือดเอาตี Lillia ชื่ออะไรครับเอ่อลา
ไม่โซดาโต
ลาลาทิ้งลูละบาย <laughs> อ่านโคตรยากเลย
บายบายลิวซิ่งลูละละระบาย
ระบายเฉย
ลูระบายคืออะไรวะ
ปลาขวานปะเนี่ย
ไม่ละระบายนี้จริงๆมันอ่านว่าละระบายจริงๆนะ
อ๋อ
ไม่มันระบายมัน
ดีนะเป็นตัวปลาขวานถ้าเป็นตัวเลื่อยก็จะอีกคนหนึ่งถ้าเป็นตัวตัวปลาเลื่อยเป็นไงคุณโอเว่น
ง้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาเขิน
เขินไรโอ้โห เหมือนอะไรวะ
ไม่เล่นทีไรเฮียนี่ไม่ขำตลอด
นี่พี่พี่หนึ่งหนึ่งอันนี้ให้ดูวะ อืมเป็นไงหนึ่งหนึ่งให้ดู เจ็บชิบหายเนี่ย
พี่พี่พี่เจ็บกับแม่งอีก เอาดิพี่
เอาเด้
เฮ้ย โอ้โหของจริงอัน เนี้ย
The best the best สมัย ever ระยะหวังผล
โอ้โหทุบทีเดียวตายเลย
สิบหลา
ไม่เป็นไรเซียร่าน่าจะได้หมด
ฟิคาร่าโดนตีติดบอร์ด
อุ้ย
วิโดนด้วยว่ะ ไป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 
เนี่ยเป็นการเปิดแบบประตูแบบเฮ้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ไปไล่จินก่อนไปไล่จินก่อน
เอ้า
อะไรอ่ะนี่จินดิโอ้โห
พี่ ฟั ง
จิน
แคทแคทบอยตาย
โอ้โห
พี่พี่กินอะไรวะเนี่ย
แล้วจินน่ะจินมันต้องเอดีก่อนเข้าใจปะ
ผมอุตส่าห์แช่โดน ผมแช่โดนสตันโดนเพื่ออะไรวะ
ชื่อ skill อ่านยาก skill มี skill Q อ่ะ Blooming Blow
พาสซีฟอะ
Passive อ่ะ Dream Laden
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตื่นเลยกูตื่นเลย
เฮ้ยขอบูขอบูขอบูกูดาวไม่พอ
ตื่นเลย กูตื่นนอนเลยพี่อ่านใหม่ กูตื่นนอนเลยกูนอนอยู่พี่ ขอรอบหนึ่ง
พี่ก็อ้วกอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็นอนอยู่อ่ะเออใส่หูฟังได้ยินเสียงอะไรผม
เดี๋ยวก็เสียงกบก็ดังขึ้นมาหรอกพี่
ใครอ้วกอะอะไรเงี้ย บอกอ่านอังกฤษอยู่ เมื่อกี้ผมเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยโดน
อ๋อได้นะ
ใช่ตายเอาไม่มีคนบัง
อ้าวพี่หลับมันไปเฉยเลยว่ะ
พี่
นี่กูโดน damage จากอะไรวะ อ้าวอ้าวเข้ามางี้เข้ามางี้ตัวยังบาง
ระวังเว้น
เว้นพี่ slow ให้โบ๊ะ
ขี่ไม่โดน
โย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 
เฮ้ยเป็นแฟดมาเอ้าทำไมไม่โดน trap อ่ะ
ก็ไม่รู้มันวิ่งเร็วมั้งเมื่อกี้
What the heck นี่แฟดมาวาง trap เลยนะ
เออ
เฮ้ย
อุ้ยพี่ไอ้เกือบเจอแถบ
โดนอะไรอ่ะโอ้ไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินโอ้โห
ลากาลากาอีลาอีโย
สวย
ลากาลากาลาอี
เวลาหน้าแท็บ
อีกเพลงอีกเพลงอะไรนะอีกเพลงอะไรนะ
อีโยชิ
มันเพลงเดียว
อังเล นันนันนัน
เพลงใหม่
นัน
เพลงใหม่อะไรนะเพลงใหม่อะไรนะ
เอาเอาแบบอัลบั้มเต็ม
อ่าได้ได้อัลบั้มเต็มนัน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 นี่
เอาเอาชื่อ passive Lillia ใหม่ปะโอ้โห
พี่
เมื่อกี้เมื่อกี้คือเสียงนาฬิกาปลุก
พี่คนป่าเหยียบกบ
เออ
เมื่อกี้เสียงนาฬิกาปลุก เฮ้ยล้อไหม Lillia อ่ะได้เฉย
ไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งแม่งเลยอะเมื่อกี้
รับ กูก็หลับเหมือนกัน เฮ้ย Lillia มันตาย อืมมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับอืม ว
กินเกียร์ได้ได้ได้
ี จังหวะนี้ผมรอคนเดียวเลย
โหแม่ง
รอคนเดียวเลย
ที่แม่งเยียโอกับวินวอลช่วย
ผมรอคนเดียวเลย เอ้ยต้องบอกเราเป็น ตีลูกแม่งดิเว้น โคตรเจ็บเลยเว้น เออ ระยะวังผลร้อยหลา โบ
เกือบเหยียบเห็นแล้วเมื่อกี้
พี่พี่ skill E โดนแล้ววะในรอบร้อยปี โบเอาหลับไปเวน
บ้านต้องกลับไป
อ้าว พี่เห็นพี่แฟดปะ เว้นเห็นพี่แฟดปะเมื่อกี้
เห็น
อย่าเห็นเลยแล้วกัน
สวยอ่ะสวยมากแฟดสวยสัตว์
เห็นว่าเอาเอาดีๆเมื่อกี้
เห็น
ใช่เหรอเห็นเลยเหรอ
เออแฟดสวยเกินเมื่อกี้
กาแฟดไป W Lillia ตรงนี้
อุ้ย
อุ้ยแบบนี้ บอกเลยว่าโบ๊ะ เข้าไม่ได้อ่ะเข้าไม่ได้อ่ะเข้าไม่ได้ หลับหลับหมดตีนั้นน่ะตีนั้นน่ะหลับหมดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะหืม
เหลืออยู่
ไอตัวนี้เจ็บเกินมาเว้น
เออเอลเดอร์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  อู้แรง โอ้พี่มันฮิวหนีพี่แล้วอย่า
โบ๊ะเนี่ยตัดเลือดอุ้ยท่าเท่อะโอเค
อืม
นี่เอ๊ะน่าจะได้แล้ว
โดนแช่ปะอ่ะ
อ่ะ
อ๋อโดนเผาเลือดไปเรื่อยๆแล้วเอลเดอร์ติด
อ้าวโดนละโอ้โห
อ๋อ
ตายเอาวะ อู้
โอ้โห
อ้
อุ้ย
สวยจัด
าวอ้าว เดินเล่นดีมาทั้งเกมเดินตัวไหลเฉย ผมบอกเลยจังหวะเนี้ย จังหวะไล่ เต้นอุ้ยอุ้ย เดินเกมดีมาทั้งเกม
แต่ไซรัสอ่ะมันก็เหมือนกันนะพี่
เออเมื่อกี้แม่ง
อีไม่โดนมาทั้งเกม
ก็คือเล่นแย่มาทั้งเกมนะ
โอ้โห
เอออีไม่โดนทั้งเกมมาอีโดนจังหวะแบบปึ๊บ perfect
Perfect Timing เฉย
คือจินมันวิ่งกระโดดเว้ย
เออ
ก็อย่าลืมสำหรับ skill Passive
ไม่หมดสนทนาใหม่นะใคร
Passive ชื่ออะไรนะ อุ้ย Lillia S ลบเหรอเล่นโง่ๆขนาดนี้แสดงว่าคนเล่นน้อย
พาสซีฟอ่ะ
Passive อะ Dream Laden
NaKaMa.
เฮ้ย แนวเนี่ย
เอ้ากูแฟดไปไหนไม่ได้
อ่ากูรู้มึงทำอะไรอย่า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 ไอ้หนุ่มเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียกไปไหนอ่ะ
เล่นแบบโอกาสนี่ไงสองตัวสองตัว
อ๋อ
อ๋อ
ไหนสองตัว
เนี่ยสองตัวติดกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยยายเห็นปะ
นี่อะไรวะโดนอ๋อเหมือนเราฆ่ามันเยอะเปล่ามันโอ้โห
ใช่ใช่ใช่มันกลาย
สองพันสี่พี่ผมโดนสองพันสี่
นี่อะไรวะน่ะ
นั่นนั่นนั่นนี่
เอาเอาชื่อ passive Lillia ใหม่ปะ เมื่อกี้เมื่อกี้คือเสียงอะไรลาเดน